ตอนที่269การตายของแม่ทัพนามกระเดื่อง ทันใดนั้นกูติขยับแล้วกำปั้นขวาดเหล็กกล้าของเขาพุ่งออกมาปานสายฟ้าแลบแต่ก็ไม่ได้หันไปทางเมืองฉินร่างของราชันพยัคฆ์โจโคนแข็งทื่อในทันทีก้มศีรษะลงอย่างยากลำบากเล็กน้อยดูแขนที่เปื้อนเลือดบนหน้าอกของเขาทำไมล่ะ จะอย่างไรเขาก็ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่ากูติจะฆ่าเขาตายในทันทีหัวใจของโจโคถูกทะลุเป็นช่องโหว่อย่างสิ้นเชิงและไม่สามารถออกแรงได้อีกแม้แต่น้อยกูติพูดะด้วยรอยยิ้มเจื่อนๆว่าน้องชายเจ้าไปก่อนเธอรอข้าอยู่ในปรภพเขาพูดถูกเราไม่ควรปล่อยให้คนในเผ่าตายเพราะความต้องการของพวกเร หาข้ายิ่งไม่อยากเห็นเผ่าอมนุษย์ไปสู่ความพินาศเมื่อชักฝ่ามือออกมาอย่างรุนแรงเลือดแดงฉานก็พวยพุ่งออกมาจากอกของโจโคกระเด็นเปรอะเปื้อนใบหน้าของกูติร่างกายอันใหญ่โตกำยำของโจโคล้มลงกับพื้นไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกแล้วที่น่าแปลกคือกองทัพยักษ์ขาวไม่มีใครสักคนที่เดินออกมาอานุภาพที่เกิดจากสัตว์เทพทั้ง9และร่างกายอันน่าเกรงขามของเบเฮโมดผลึกม่วงบอกกับทหารชั้นยอดของอมนุษย์สองเผ่าใหญ่เหล่านี้ได้ว่าพวกเขาเผชิญหน้ากับศัตรูแบบไหนยิ่งไปกว่านั้นยังมีกลุ่มต่อสู้เรือบินฉายาจักรพรรดิฉินออย ปูกลางท้องฟ้าอีกด้วยแววตาของกูติทอดมองไปทางจือดูถ้าข้าผิดจริงๆแต่ข้าไม่เสียใจถ้าให้ข้าเลือกได้อีกครั้งบางทีข้าอาจจะยังทำเช่นนั้นจักรพรรดิจือข้าหวังว่าการตายของข้ากับโจโคจะทำให้เจ้าปล่อยคนในเผ่าของเราไปนับตั้งแต่ตอนนี้เผ่าเทพอัศนีและเผ่าเทพสงครามยอมจำนนต่อเจ้าถ้าข้ามีวิญญาณหลักก็ข้าหวังว่าจะเห็นเจ้านำอมนุษย์ไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงเช่นนั้นข้าแพ้ก็ถือว่าคุ้มค่าข้าคือกูติราชันราชสีกูดเทพอัศนีกูติมีแต่ตัวข้าเองเท่านั้นถึงจะฆ่าตัวตายได้55555ตูม พลังยุทธอันมหาศาลลอยขึ้นมาทันทีลำแสงสีเลือดไหลพุ่งออกมาจากหน้าอกของกูติในชั่วพริบตาเขาทำลายอวัยวะภายในทั้งหมดด้วยพลังยุทธของเขาเองร่างสูงใหญ่ยืนสั่นงนเงนอยู่ตรงนั้นแสงในดวงตาอำมหิตค่อยๆจางหายไปถอยไปข้างหลังอย่างช้าๆราวกับผ่านมานานหลายศตวรรษร่างของเขาในที่สุดก็ตกลงไปในฝุ่นธุลีจือกระพริบเป็นเงาวาบมหากูดมองดูดวงตาที่ยังคงเบิกกว้างและร่างไร้ชีวิตของเขาแสงเย็นชาในดวงตาของจือค่อยๆเลือนหายไปกูติข้าจะไม่ฆ่าคนในเผ่าของพวกเจ้าข้าก็หวังว่าวิญญาณของเจ้าจะมองเห็นว่าข้าจะนำพาคนใด นอเผ่าของเราให้แข็งแกร่งได้อย่างไรหลังจากนั้นไม่นานมนุษย์จะเริ่มค้าขายกับเราอย่างเท่าเทียมกันชีวิตของอมนุษย์ก็จะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เจ้าไม่สามารถนำมาให้คนในเผ่าของเราแต่ข้าทำได้ไม่รู้ว่าทำไมบางทีอาจเป็นวิญญาณของกูติได้ยินคำพูดของจือคาดไม่ถึงว่าดวงตาทั้งคู่ของเขาจะปิดลงอย่างช้าๆความบ้าคลั่งที่รุนแรงหายตัวไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปใบหน้าที่เสียเลือดก็สงบยิ่งขึ้นพวกเจ้ายังจะรออะไรอีกซางถั่วซือแหงนหน้ากู่คำรามไปทางกองทัพทองคำและกองทัพยักษ์ขาวนอกจากจือแอ ลัวสัตว์เทพทั้ง8ก็ปลดปล่อยลมปราณที่ทรงพลังที่สุดออกมาอย่างไม่เก็บไว้เลยมนุษย์สิงโตของกองทัพทองคำและมนุษย์เสือของกองทัพพยัคฆ์ขาวคุกเข่าลงกับพื้นดูดจบกระแสน้ำที่ประหนึ่งปัดเสาหยกให้สุดฉุดภูเขาทองให้ความคารวะท่านจักรพรรดิจือยินดีต้อนรับการกลับมาของท่านจักรพรรดิจือเผ่าอมนุษย์นั้นเป็นสถานที่ที่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะพูดได้กูติเสียชีวิตโจโคเสียชีวิตเมื่อเผชิญหน้ากับกองกำลังผลึกม่วงทหารที่เหลือของอมนุษย์สองเผ่าใหญ่ก็เลือกจะยอมแพ้พวกเขาไม่มีวิธีอื่นใดจึงนำกองทัพผลึกม่วงกองทัพทองคำและกองทัพพยัคฆ์ขาวไปที่ป้อมปราการค้อนแห่งเทพอัศนีเพื่อกอบกู้สถานการณ์ที่กำลังจะพังพินาศแล้วสั่งให้ทหารอมนุษย์ทำความสะอาดสนามรบส่วนเย่อินจูก็ลงมาจากท้องฟ้าร่อนลงบนหัวเมืองของเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์เพื่อประคองแม่ทัพมาตีนีที่งนเงนจะล้มมิมแหล่แสงสีม่วงเก้าดวงสว่างขึ้นพร้อมกันแยกกันเจาะเข้าเส้นชีพจรทั้งเก้าของมาตีนีแรงดั้งเดิมอันอ่อนนุ่มค่อยๆถ่ายเทเข้าไปในร่างของมาตินีตามเข็มเทพไผ่ม่วงกระตุ้นพลังชีวิตให้ร่างกายของเขาในที่สุดหินก้อนสุดท้ายในหัวใจของมาตินีก็ปละ ออยวางลงร่างของเขาอ่อนยวบลงอย่างช้าๆในอ้อมแขนของเย่อินจูกูติและโจโคตายแล้วอมนุษย์สองเผ่าใหญ่ยอมจำนนพยุงเจตจำนงสงครามของเขาให้ค่อยๆคลายลงร่างกายของแม่ทัพผู้นี้อ่อนแอมากกล้ามเนื้อทั้งหมดสูญเสียความแข็งแรงบนใบหน้าซีเซียวที่สูญเสียเลือดแสดงรอยยิ้มจางๆพลังดั้งเดิมมอที่เย่อินจูถ่ายเทเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องก็ไม่สามารถฟื้นฟูพละกำลังของเขาได้อินจูในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วมาตินีมองสายตาที่ห่วงใยของเย่อินจู เย่อินจุ้มหัวลงสัมผัสถึงพลังชีวิตของมาตินีที่กำลังบินจากไปอย่างรวดเร็วแสงมรกตกระพริบบนข้อมือไหมมรกตเข้าห่อหุ้มรอบตัวมีหาเมาหีดโดยตรงภายใต้การกระตุ้นพลังดั้งเดิมของเขาพลังชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดแพร่เข้าสู่ร่างกายของแม่ทัพท่านนี้ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังยุทธของเจ้าหรอกมันไร้ประโยชน์ข้ารู้สภาพตัวเองดีหนึ่งชั่วยามที่ผ่านมาร่างกายของข้าหมดไฟไปแล้วนี่เป็นความหวังสุดท้ายในใจและการไม่ยอมตายจึงทำให้ข้ายืนหยัดจนถึงตอนนี้อินจูหากตายในอ้อมแขนของเจ้าได้ข้าก็พอใจมาก เราทำสำเร็จแล้ว เจ้ารักษาเมืองฉินไว้ได้ ในที่สุดข้าก็ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าก่อนที่เจ้าจะกลับมาข้าตั้งมั่นเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์ไว้ได้แม่ทัพท่านควรพักเสียหน่อยเถอะเมื่อท่านค่อยยังชั่วข้าจะรักษาท่านอย่างแน่นอนครั้งหนึ่งเย่อินจูเคยระวังตัวแจกับมาตินีแต่ในเวลานี้หัวใจของเขาเหลือเพียงความตื้นตันใจและเขาพนับถือแม่ทัพผู้นี้ได้อุทิศทั้งชีวิตของเขาให้กับมิลานความรุ่งโรจน์ของตระกูลคูคุณในจักรวรรดิมิลานทั้งเขาและน้องชายมาเตรซี่ใช้ชีวิตแลกมามาตินีส่ายหัวอย่างยากลำบากแล้วอ้าวลี่เหวยลาละให้ข้าเห็นหน้าเขา เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม คุณปู่เงาร่างปานสายฟ้าแลบมาถึงเย่อินจูเกิดเสียงดังตุ๊บคุกเข่าอยู่ด้านหน้าของมาตีนีนั่นคืออ้าวลี่เวยหลาดวงตาทั้งคู่ของอ้าวลี่เวยลาร่าเป็นสีแดงหมัดทั้งสองที่กำแน่นได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวซีดในฉายาจักรพรรดิฉินด้วยระบบควบคุมและตรวจสอบรอบทิศทางเขาเห็นมาเตรซีนอนอยู่บนพื้นดินและก็เห็นมาตีนีด้วยเขาขี่มังกรของเขาเองบินไปโดยแทบไม่หยุดเลยดีๆได้เห็นหน้าเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายข้าก็พอใจแล้ว มาตินีมองอ้าวลี่เหวยลาอย่างโล่งอกไม่ร้องไห้ตระกูลคูคุณไม่มีชายชาตรีร้องไห้ คุณปู่ข้าไม่ร้องไห้ข้าไม่ร้องไห้ความโศกเศร้าในหัวใจของอ้าวลี่เหวยลานั้นประหนึ่งน้ำท่วมฉับพลันปากบอกว่าไม่ได้ร้องไห้แต่น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่สามารถควบคุมได้เขาเช็ดน้ำตาบนใบหน้าอย่างแทบจะบ้าคลั่งไม่อยากให้คุณปู่เห็นสายตาที่ค่อยๆอ่อนล้าของมาตีนีมองเย่อินจูแล้วมองไปที่อ้าวลี่เหวยลาข้าคิดว่าพวกเจ้าน่าจะเข้าใจว่าข้าปล่อยให้อ้าวลี่เหวยลาออกจากครอบครัวไปเข้าร่วมกับเมืองฉินเพื่อให้ครอบครัวเหลือทางหนีที่ไล่ก็หวังว่าตระกูลจะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตแต่ตอนนี้ข้าต้องเปลี่ยนความคอ ดิดเพราะตระกูลคูคุณเหลืออ้าวลี่เหวยลาที่เป็นผู้ชายเพียงคนเดียวอินจูเจ้ายินดีจะปล่อยให้อ้าวลี่เหวยลากลับไปหาครอบครัวของข้าอีกครั้งได้ไหมทันใดนั้นร่างกายของอ้าวลี่เหวยลาก็แข็งทื่อคุณปู่ท่านพูดอะไรพี่ใหญ่และพี่รองพวกเขามาตีนีพยักหน้าอย่างเชื่องช้าใบหน้าแสดงให้เห็นถึงความภาคภูมิใจใช่แล้วพวกเขาเสียสละชีวิตอันมีค่าเพื่อจักรวรรดิเพื่อครอบครัวของพวกเขาพวกเขาเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวและเป็นความภาคภูมิใจของจักรวรรดิข้าถือว่าพวกเขาเป็นเกียรติยศตระกูลคูคุณ เป็นตระกูลอันดับหนึ่งของจักรวรรดิดิมลานคาดไม่ถึงว่าจะเหลืออ้าวลี่เหวยลาเป็นชายเพียงคนเดียวความภักดีนี้เขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อจักรวรรดิดิมลานยินยอมแน่นอนชื่อเสียงของตระกูลคูคุณเป็นเกียรติของพี่ใหญ่อ้าวลี่เหวยลาเสมอ มาตินีดูเหมือนจะโล่งใจด้วยพลังชีวิตอันแข็งแกร่งของไหมมรกตดวงตาของเขาจึงปรากฏขึ้นอีกครั้งขอบคุณท่านจักรพรรดิฉินมากที่ทำให้สมหวังอ้าวลี่เหวยลาคุณปู่อ้าวลี่เหวยลามองดูคุณปู่แล้วเรียกด้วยเสียงสั่นเครือมาตินีพยายามหาตราสัญลักษณ์รูปไข่จากในอกตลอดทั้งตราสัญลักษณ์เป็นสีทองอร่ามแล้วสลักด้วยดอกไวโอเลตม่วงอันพร่างพราวไว้ด้านบนลมปราณพลังเวทอันอุดมสมบูรณ์ไหลเวียนอยู่ในนั้นหากมองอย่างละเอียดจะพบว่าบนตราสัญลักษณ์ชิ้นเล็กๆนี้มีโลหะหายากหลายสิบชนิดและในนั้นยังซ่อนแฝงวงแหวนเวทมากถึง10อันต่อให้จะเป็นท่านปรมาจารย์เผ่าคนแคระก็เป็นเรื่ององยากที่จะบรรลุถึงระดับฝีมือเช่นนี้นี่คือตราสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของงอหัวหน้าตระกูลจากนี้ไปข้าจะอนุญาตให้เจ้ากลับตระกูลคูคุณในนามของหัวหน้าตระกูลรวมทั้งสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวของตระกูลคูคุณและสืบช่วงบอน ระดาศักดิ์ยุคของข้าต่อไปคุณปู่อ้าวลี่เหวยลาร้องฟูมฟายปกปกโขกศีรษะคำนับอย่างแรง3 ครั้งแสงในดวงตาก็พร่ามัวยื่นมือทั้งคู่ออกมาอย่างเคร่งขรึมและรับตราสัญลักษณ์ของหัวหน้าครอบครัวที่เป็นตัวแทนสถานะสูงสุดของตระกูลคูคุณไว้เด็กโง่ข้าไม่ได้พูดหรือว่าไม่ต้องร้องให้ปู่ต่อสู้ในเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์นี้มาตลอดชีวิตจนกระทั่งวันแห่งความตายนี้เมืองแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เคยถูกเผ่าอมนุษย์โจมตีปู่ไม่มีความเสียใจในชีวิตนี้ศัตรูของเราทั้งเผ่าเทพอัศนีและเผ่าเทพสงครามแตกพ่ายแล้วกูติและโจ คนถูกสังหารเจ้าควรจะมีความสุขถึงจะถูกปู่สอนเจ้ามาตั้งแต่เด็กผู้ชายของตระกูลคูคุณเสียชีวิตในสนามรบถึงจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดเจ้าลืมแล้วหรือ น้ำตาในดวงตาของอ้าวลี่เหวยหลาค่อยๆหายไปจ้องมองในตาคู่ของคุณปู่คุณปู่ท่านมั่นใจได้เลยว่าข้าจะพาครอบครัวปกป้องมิลานตลอดไปทำให้ครอบครัวรุ่งเรืองยิ่งขึ้นหลังจากฟังประโยคนี้จู่ๆมาตีนีก็มีกำลังวังชาแล้วตะโกนกร้าวด้วยความกล้าหาญว่าเอาละนี่ถึงจะเป็นหลานชายของข้ามาตีนีอ้าวลี่เหวยลาช่วยพยุงข้าลุกขึ้นทีอ้าวลี่เหวยลารับคุณปู่จากอ้อมแขนของเย่อินจูและประคองให้มาตีนียืนขึ้น มาตีนีหันลำตัวไปทางด้านหลังของเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์อย่างยากลำบากแล้วมองไปทางทิศใต้แหงนหน้าตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้าฝ่าบาทข้าน้อยมาตีนีจงรักภักดีต่อจักรวรรดิมายาวนานมิลานจงเจริญตุ้มมาตีนีกระแทกเข็มเทพไผ่ม่วงทั้ง9เล่มและไหมมรกตที่เย่อินจูแนบติดกับร่างกายของเขากระอักเลือดแดงฉานคำโตแฝงด้วยรอยยิ้มเป็นความภาคภูมิใจที่แข็งกร้าวและไม่มีที่สิ้นสุดแล้วล้มลงในอ้อมแขนของหลานชายคนสุดท้ายของเขาหัวหน้าครอบครัวคนใหม่ของตระกูลคูคุณคุณปู่บนหัวเมืองมีเสียงร้องไห้ระงม นักรบของกองทัพภาคเหนือทั้งหมดตราบใดที่พวกเขายังเคลื่อนไหวได้ทุกคนคุกเข่าลงกับพื้นแม่ทัพมาตีนีของพวกเขาจากโลกนี้ไปแล้วแต่ยังฝากความภาคภูมิใจของตระกูลคูคุณไว้ในหัวใจของเหล่านักรบตลอดกาลคนที่สามารถยืนอยู่ตรงนั้นมีเพียงเย่ออินจูคนเดียวมือขวาทาบหน้าอกซ้ายค่อยๆโค้งคำนับไปทางร่างของมาตีนีนี่เป็นมารยาทของนักเวทในที่สุดการต่อสู้ในภาคเหนือก็สิ้นสุดลงแล้วจือกับอ้าวลี่เหวยลาแยกกันจัดการกับผลพวงที่จะตามมาของป้อมปราการค้อนแห่งเทพอัศนีและเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์ตามลำดับกองทัพเมืองฉะ นินอยู่ที่นี่เพื่อช่วยทั้งสองฝ่ายทำความสะอาดสนามรบส่วนเย่อินจูก็นั่งเงียบๆอยู่ในสนามรบที่เปื้อนเลือดแดงฉานด้วยการเล่นฉินอย่างเงียบสงบในการต่อสู้ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตเกือบล้านคนความคับข้องใจปานคลื่นลูกยักษ์ย้ายถาโถมรวมตัวกันที่นี่ในฐานะนักเวทวิญญาณสิ่งที่เย่อินจูทำได้นั่นคืองานที่แท้จริงของนักเวทวิญญาณทำให้วิญญาณไปสู่สุคติขจัดความอาฆาตที่สะสมไว้แม้ความแข็งแกร่งของนักเวทวิญญาณจะถูกสร้างขึ้นด้วยพลังของวิญญาณแต่ในกระบวนการของการปลดปล่อยวิญญาณเย่อินจูจะไม่เก็บวิญญาณใดๆเพียงแต่ทำให้ความเศร้าโศกในใจของพวกมันสงบลงด้วยฉินโบราณของตนเองให้พวกเขาบินได้ด้วยตัวเองระหว่างสวรรค์และโลกเช่นเดียวกับความรู้สึกของจือในช่วงเวลาสู่ได้เมื่อเห็นซากศพจำนวนมากเช่นนี้จึงสัมผัสได้ถึงความคับแค้นใจของวิญญาณหลายล้านระดับจิตใจของเย่อินจูก็เปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งด้วยเหมือนกันสำหรับสงครามเขาเกิดความรังเกียจจากใจจริงไม่ว่าจะเป็นนักรบมนุษย์หรืออนักรบเผ่าอมนุษย์ล้วนต่อสู้อย่างหนักหน่วงในสนามรบนี้เพราะผลประโยชน์ของคนเพียงไม่กี่คนเสียสละชีวิตอันมีค่าของพวกเขาเองหากตนเองยังเรียกเก็บวิ ญาณของพวกเขาอีกสำหรับเขาแล้วมันไร้ซึ่งความอยุติธรรมสิ้นดีเสียงฉินจางๆล่องลอยอยู่ในสนามรบเงาร่างสีขาวพลิ้วกายนั่งอยู่ที่นั่นตลอดทั้ง7วันมีเงาร่างของเขาอยู่ในสมรภูมิรบพูดขึ้นมาก็แปลกท่ามกลางเสียงฉินที่เอระเหยคาดไม่ถึงว่าความอึมคอรึมค่อยๆแยกย้ายกันไปบนที่ราบของสนามมอแห่งนี้ฤดูใบไม้ผลิในที่สุดก็มาถึงแล้วทหารที่เหลือจากเมืองแสงศักดิ์ของมิลานอยู่ในการจัดการของอ้าวลี่เหวยลามีเพียง 60,000 กว่าคนที่รอดชีวิตมาได้และยังมีพลังต่อสู้อยู่หลังจากการสู้รบที่ดุเดือดนี้ นักรบของกองทัพภาคเหนือมิลานเหล่านี้ก็เติบโตขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพวกเขาผ่านการเคี่ยวกรำเลือดสาดจนแกร่งประดุจเหล็กกล้าที่สุดนับจากนี้ไปพวกเขาจะกลายเป็นแกนหลักที่เกิดขึ้นใหม่ของตระกูลคูคุณอ้าวลี่เหวยลาเป็นชายคนสุดท้ายของตระกูลคูคุณเป็นหลานชายคนสุดท้ายของแม่ทัพมาตีนีเขาได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนบรดาทหารของกองทัพภาคเหนือให้ความเคารพเขามากเท่ากับมาตีนีสถานการณ์ทางฝั่งของเผ่าอมนุษย์นั้นดีกว่าเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์มากหลังจากการนับสถิติอย่างละเอียดกองทัพอมนุษย์ที่เหลือ อายุของสองเผ่าหลักทั้งเทพอัศนีและเทพสงครามยังมีจำนวนรวมมากกว่า 1,300,000 คนทั้งสองกองทัพไพ่ไม้ตายไม่ได้เสียหายแม้แต่น้อยภายใต้พลังอันแข็งแกร่งของกองทัพผลึกม่วงและสัญลักษณ์ของสัตว์เทพทั้งสี่แม้จะมีสมุนสายตรงของกูติและเจ้าโคขัดขืนอยู่ 2-3 ตัวแต่ก็สงบลงอย่างรวดเร็วภายใต้นโยบายกฎเหล็กของจือจือส่งซางถั่วซือพี่ชายของเขานำกองพันเบเฮโมดไปยังเผ่าเทพสงครามเพื่อเข้ายึดป้อมปราการเทพสงครามด้วยตนเองในขณะเดียวกันได้เขียนจดหมายถึงราชันหมีอาตีนัว แห่งป้อมปราการโซโลมอนในเวลา7วันสนามรบนี้ถูกทำความสะอาดเพราะมีคนตายจำนวนมากเหลือเกินจริงๆจึงแยกแยะระหว่างอมนุษย์กับมนุษย์คร่าวๆเท่านั้นแล้วขุดหลุมขนาดใหญ่มากมายบนสนามรบที่ราบกว้างใหญ่นี้และฝังศพของพวกเขาโดยตรงจือเขียนจดหมายถึงอ้าวลี่เหวยลาเป็นการส่วนตัวจะส่งสัญญาที่เท่าเทียมกันให้มิลานชุดหนึ่งโดยบอกว่าอมนุษย์จะไม่รุกรานอีกต่อไปภายใต้เงื่อนไขที่มิลานจะปฏิบัติตามสัญญาค้าขายที่เท่าเทียมกันอ้าวลี่เหวยลาข่มกลั้นความปวดร้าวใจทำงานโดยไม่หลับไม่นอนแล้วส่งรายงานการต่อสู้ครั้งนี้ ห่อและสัญญาที่เท่าเทียมกันของเผ่าอมนุษย์ไปยังเมืองมิลานซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิมิลาน7วันที่ผ่านมาการแสดงของเย่อินจูยังคงงดงามการเคลื่อนไหวทุกอย่างของเขาดูเหมือนจะซ่อนแฝงลิขิตฟ้าดินเพลงฉินอันนุ่มนวลปลอบประโลมวิญญาณชุดสุดท้ายให้สงบลงในที่สุดพื้นที่ที่วิญญาณสะเทือนจิตใจก็เงียบลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปดวงอาทิตย์ส่องแสงบนพื้นพสุธาความอบอุ่นอ่อนๆซึมซาบผ่านเข้าสู่ร่างกายแล้วเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆมือทั้งคู่ของเย่อินจูค่อยๆตกลงมาเสียงสะท้อนกังวานของเพลงฉินเงียบลงมีรอยยิ้มบนใบหน้าอาจารย์เฟยเอ๋อเจียเคอซานท่านเห็นแล้วใช่ไหม ข้าเติมเต็มความหมายที่แท้จริงของนักเวทวิญญาณข้าไม่ได้ทำให้ท่านผิดหวังแม้เขาจะไม่ได้รับวิญญาณเลยสักดวงในช่วง7วันนี้แต่ในขั้นตอนที่ทำให้การผูกพยาบาทของวิญญาณสงบลงวิญญาณหลายล้านระดับทำให้เย่อินจูรู้สึกลึกซึ้งเขาสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงระหว่างแต่ละวิญญาณอย่างชัดเจนการบรรเลงอย่างไม่ขาดสายนั้นเทียบเท่ากับ การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องภายใต้การเฝ้าดูของวิญญาณนับล้านใน7วันนี้ได้เปลี่ยนความแข็งแกร่งของเขาอย่างเงียบๆแม้แต่เขาเองก็นึกไม่ถึงเมื่อวิญญาณแค้นหายไปในขณะที่เกิดความเคารพนั้นพลังดั้งเดิมก็ได้รับประโยชน์อย่างมากตราประทับวิญญาณของเขาเองเป็นเหมือนสิ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในจิตใจและสะท้อนกับไข่มุกวิญญาณของเฟยเออาเจียเคอซานมันเป็นตัวเรือนสีทองอ่อนมีขนาดเท่ากับเม็ดถั่วเหลืองซึ่งเป็นตราประทับวิญญาณของเย่อินจูมันลอยพลิ้วอยู่กลางท้องทะเลแห่งจิตวิญญาณและหมุนเองอย่างเอื่อยๆส่วนไข่มุกวิญญาณของฟิลแจ็คสันก็หมุนวนรอบตัวมันลมปราณวิญญาณที่เข้มข้นทำให้ประสาทสัมผัสของเย่อินจูเพิ่มขึ้นหลายร้อยเท่าควรรู้ไว้ว่าในไข่มุกวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานไม่เพียงมีตราประทับวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานเท่านั้นแต่ยังรวมถึงลมปราณวิญญาณทุกดวงที่ปล่อยออกมาก่อนสือหลงจะตายพลังวิญญาณมหาศาลที่ไข่มุกวิญญาณนี้ครอบครองถึงขั้นยังมีขนาดใหญ่กว่าวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานที่ลุกไหม้ไฟแห่งวิญญาณก่อนหน้านี้เสียอีกหลังจากสือหลงได้รับไข่มุกวิญญาณเม็ดนี้เนื่องจากความอาฆาตแค้นอันแรงกล้าของเฟยเอ๋อเจียเคอ ซานเขาจึงไม่สามารถระดมพลังวิญญาณของแหล่งกำเนิดในไข่มุกวิญญาณได้แต่เย่อินจูนั้นแตกต่างกันแม้วิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานจะสลายไปแต่ในท้ายที่สุดตราประทับวิญญาณเล็กน้อยยังคงจดจำเอกลักษณ์ของเขาได้เมื่อสัมผัสถึงความคิดที่ดีในใจกลางของขั้นตอนการทำให้วิญญาณสงบของเย่อินจูพลังดั้งเดิมในไข่มุกวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานก็ค่อยๆปลดปล่อยออกมาแล้วสอดประสานกับการเพิ่มขึ้นของแรงดั้งเดิมและพลังวิญญาณของเย่อินจูจึงช่วยเกาะรวมตัวกันเป็นไข่มุกวิญญาณในขณะที่เขาอยู่ในระดับรองเทพขั้นสองควรรู้ ไว้ว่าวิญญาณของวัตถุและตราประทับวิญญาณดั้งเดิมนั้นเป็นสองแนวคิดวิญญาณมนุษย์นั้นเปราะบางอย่างไม่ต้องสงสัยตราประทับวิญญาณหลักจะยิ่งเปราะบางถึงขีดสุดเมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีของวิญญาณอันทรงพลังตกอยู่ในอันตรายก็พร้อมที่จะถูกทำลายได้ทุกเมื่ออย่างไรก็ตามเมื่อวิญญาณควบแน่นจนกลายเป็นไข่มุกวิญญาณตราประทับวิญญาณก็จะก้าวกระโดดเชิงคุณภาพไม่เพียงแต่มีพลังมากขึ้นกว่าแต่ก่อนทั้งยังแข็งแกร่งไร้เทียมทานมากอีกด้วยลองอย่างเชิงถามดูการโจมตีวิญญาณก็คือมีความผันผวนในวิญญาณจะทำลายไข่มุกวิญญาณที่ กลายเป็นของแข็งได้อย่างไรล่ะการเปลี่ยนแปลงวิญญาณอย่างไข่มุกวิญญาณนี้จะปรากฏในนักเวทสองประเภทเท่านั้นคนหนึ่งคือนักเวทสายมนต์ดำส่วนอีกคนหนึ่งคือนักเวทสายจิตวิญญาณมีเพียงพลังงานสองชนิดนี้เท่านั้นที่จะใช้กับการฝึกฝนวิญญาณนักเวทที่ใช้วิญญาณเป็นแหล่งต้นกำเนิดในการปลดปล่อยพลังเวทถึงจะมีความเป็นไปได้ที่จะหล่อหลอมไข่มุกวิญญาณออกมาได้อย่างไรก็ตามการฝึกฝนไข่มุกวิญญาณนั้นยากเหลือเกินแม้แต่ท่านปรมาจารย์เฟยเอ๋อเจยอเคอร์ซานที่น่าทึ่งก็ยังไปถึงระดับรองเทพขั้น9ตอนที่พุ่งชนพ่อมดขาวแล้วรวบรวมพลังงานทั้งหมดในวิญญาณด้วยการละทิ้งร่างกายของเขาเพื่อรับไข่มุกวิญญาณขนาดเท่ากำปั้นในเวลานั้นไข่มุกวิญญาณไม่เพียงแสดงถึงพลังจิตค่ะ องเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเนื้อหนังมังสาของเขาอีกด้วยแม้ไข่มุกวิญญาณที่เย่อินจูควบแน่นจะเล็กกว่าไข่มุกวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานมากแต่ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยหลักฐานของไข่มุกวิญญาณก็จะเติบโตง่ายมากขึ้นในอนาคตในขณะเดียวกันมีไข่มุกวิญญาณแล้วเขาในฐานะนักเวทวิญญาณหากพบกับวิญญาณที่ทรงพลังในอนาคตอีกตราประทับวิญญาณของเขาก็จะไม่หวั่นไหวยิ่งกว่านั้นไข่มุกวิญญาณของเขายังได้รับการปกป้องจากไข่มุกวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานในเวลานี้ต่อให้เป็นเจ้าหอคอยวิญญาณแม็กมินแลนด์และเจ5หอคอยแสงสว่างโอไบรอันที่ทรงพลังที่สุดของฟาหลานก็ยังด้อยกว่าเย่อินจูในระดับวิญญาณวงกลมของรัศมีคลื่นน้ำจางๆหมุนรอบร่างของเย่อินจูแล้วกระเพื่อมอย่างช้าๆโลกแห่งจิตวิญญาณขยายตัวใหม่อีกครั้งภายใต้อิทธิพลที่ธรรมชาติและมนุษย์รวมเป็นเอกภาพเขาสัมผัสได้ว่าละมปราณกระหายเลือดที่อยู่รอบตัวสลายหายไปอย่างสมบูรณ์เวลา7วันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเย่อินจูหลังจากถึงระดับรองเทพหัวใจของเขาเงียบสงบเช่นนี้เป็นครั้งแรกความก้าวหน้าไม่ใช่แค่วิญญาณแต่หัวใจของเขาได้เข้าสู่ขอบเขตสูงสุดของพลังเวท ฉินนั่นคือหัวใจฉินเทพทมิฬแสงอ่อนๆเปล่งประกายดูเหมือนจะมีอะไรเพิ่มเติมในอากาศเย่อินจูใจเต้นเล็กน้อยร่างลอยพลิ้วหมุนวนไปแล้วต่อมาร่างของเขาก็หายไปในที่เดิมเมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้งก็มีอีกคนหนึ่งอยู่ในอ้อมแขนของเขาเมื่อโอบร่างงามของซิวหลัวหัวใจของเย่อินจูก็อ่อนโยนขึ้นในที่สุดก็ดับความขุ่นเคืองใจของวิญญาณได้ซิวหลัวเรากลับไปกันเถอะแม้จะดีดฉินมาตลอด แต่เย่อินจูรู้ดีว่าในทุกวันจะมีผู้คนจำนวนมากมาห่วงใยตนเองในนั้นย่อมเป็นภรรยาทั้งสองของเขามากที่สุดต่อให้เป็นจือที่ตารางงานยุ่งมากก็มาหาหลายครั้งอินจูซิวหลัวกระซิบเบาๆในใจของเย่อินจูตกตะลึงเล็กน้อยเพราะเขาพบว่าร่างกายของซิวหลัวนั้นค่อนข้างเย็นยะเยือกและดูเหมือนจะมีอารมณ์ที่แตกต่างจากปกติซิวหลัวเจ้าเป็นอะไรไป ซิวหลัวดิ้นหลุดพ้นจากอ้อมแขนของเย่อินจูเบาๆยังจำได้ไหมว่าในวันนั้นข้ามีบางอย่างอยากจะถามเจ้าเย่อินจูพยักหน้าแล้วพูดว่าต่อมาเราก็มาช่วยเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์จนไม่มีเวลาถามเจ้าเจ้าจะพูดอะไรซิวหลัวเงยศีรษะขึ้นมีชั้นไอหมอกอยู่ในดวงตางามอินจูบอกข้ามาประสาทสัมผัสทั้งหกอีกอย่างหนึ่งที่เจ้าสูญเสียไปคืออะไร ในทันใดร่างของเยี่ยนจูนั้นแข็งแท่งประโยคง่ายๆของซิวหลัวทำลายพลังดั้งเดิมที่แข็งแกร่งและวิญญาณที่เกาะตัวเป็นของแข็งของเขาตั้งแต่รับซิวหลัวกลับมาที่เมืองฉินเขาปกปิดอย่างดีมาตลอดเมื่อหวนนึกถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากการต่อสู้ระหว่างเมืองฉินกับฟาหลานจู่ๆเขาก็เข้าใจว่าต้องเป็นนักบุยหญิงแสงสว่างมารีน่าพูดอะไรบางอย่างกับซิวหลัวเป็นแน่เพราะมีเพียงนางเท่านั้นที่เห็นฉากในที่เกิดเหตุและซิวหลัวก็เปลี่ยนไปหลังจากที่ไปฝังศพสือหลงพร้อมกับนางซิวหลัวอย่าเป็นเช่นนี้ เย่อินจูยกมือขึ้นแล้วจับมือซิวหลัวไว้ร่างของซิวหลัวเคลื่อนไหวเบาๆก้าวถอยหลังและไอหมอกในดวงตางามนั้นเข้มข้นยิ่งขึ้นใน7วันนี้เย่อินจูเล่นฉินอย่างเงียบๆในสนามรบ นางเฝ้าดูเขาในระยะไกลมาตลอดเป็นเวลา7 วันหัวใจของนางจะแบกรับความทุกข์ทรมานได้อย่างไรเมื่อใดก็ตามที่นางนึกถึงดวงตาคู่ที่ชัดใสของเย่อินจูต้องสูญเสียความแวววาวไปเพื่อช่วยชีวิตนางหัวใจของนางก็เจ็บจนหายใจไม่ออกนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องเผชิญหน้ากับไหหยางได้อย่างไร7 วันผ่านไปความเจ็บปวดของนางไม่ได้ลดลงเพราะเวลาแต่ กลับรุนแรงยิ่งขึ้นอินจูบอกข้ามานอกเหนือจากการมองเห็นประสาทสัมผัสทั้ง6ที่สูญเสียไปอีกอย่างหนึ่งของเจ้าคืออะไรเย่อินจูรู้ว่าเขาไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไปจึงถอนหายใจแผ่วเบาแล้วพูดว่าคือรสชาติรสชาติ ร่างกายของซิวหลัวสั่นสะท้านเล็กน้อยชั่วขณะในใจจึงอดนึกถึงปฏิกิริยาที่เย่นจูนจูนอาหารมื้อแรกที่ไหหยางทำไม่ได้ในเวลานั้นพวกนางคิดว่านั่นเป็นเพราะเย่อินจูรักไหหยางอย่างสุดซึ้งกลัวนางเสียใจจึงกินอาหารทุกอย่างแต่ตอนนี้ซิวหลัวเพิ่งจะเข้าใจว่าสามีของนางเสียการรับรสชาติไปก่อนแล้ว ว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนี้เขายังชมเปาะทุกครั้งที่กินอาหารฝีมือของนางอินจูนะอินจูเจ้า ซิวหลัวไม่ใช่แบบนั้นข้าไม่เป็นอะไรเลยข้ายอมรับว่าไม่คุ้นเคยอยู่บ้างจริงๆตอนที่เพิ่งสูญเสียประสาทสัมผัสทั้ง6ไป2อย่างแต่ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วข้าโชคดีมากอย่างน้อยข้ายังมีชีวิตอยู่ข้ายังอยู่กับเจ้าได้สำหรับข้าแล้วยังจะมีอะไรน่าพึงพอใจมากไปกว่านี้ล่ะ เพราะข้าอินจูเจ้ารู้ไหมในตอนแรกข้าเลือกจะจากเจ้าไปอย่างเงียบๆกลัวว่าเป็นเพราะข้าจะนำภัยพิบัติมาให้เจ้าแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเช่นนี้อินจูข้าไม่รู้ว่าควรจะเผชิญหน้ากับเจ้าอย่างไรจะพบหน้ากับพี่ไหหยางได้อย่างไรการมองไม่เห็นมันเจ็บปวดแค่ไหนแม้ข้าจะเดาได้ตั้งแต่แรกอยู่บ้างแต่เจ้ากลับไม่ยอมบอกความจริงกับข้าทำไมอินจูเจ้ารู้ไหม ข้ายอมตายจากไปมากกว่าจะมองเห็นเจ้ากลายเป็นแบบนี้ทำไมไม่ให้ข้าตาย เกิดเสียงดังตุ๊บซิวหลัวคุกเข่าลงกับพื้นมือทั้งคู่ปกปิดใบหน้าแล้วน้ำตาไหลออกมาโทษตัวเองและเศร้าเสียใจอารมณ์ความเจ็บปวดทุกชนิดบุกเข้ามาในหัวใจของนางอย่างต่อเนื่องขณะที่นางพูดในเวลานี้นางไม่รู้ควรจะเผชิญหน้ากับสามีของตนเองอย่างไรดีเย่อินจูเดินไปหาซิวหลัวแล้วค่อยๆย่อตัวลงลูบผมยาวสีน้ำเงินเข้มของนางอย่างแผ่วเบาเด็กโง่ เจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือในใจข้าชีวิตของเจ้าสำคัญยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหากเจ้าไม่สบายใจหลักก็งั้นข้าจะสอนเจ้าวิธีหนึ่งซิวหลัวอึ้งอยู่ครู่หนึ่งแล้วเงยศีรษะขึ้นอย่างช้าๆใบหน้าเปื้อนน้ำตาของหญิงงามช่างน่าเอ็นดูเป็นพิเศษวิธีอะไร เย่อินจูอ้าแขนทั้งสองข้างออกแล้วโอบกอดนางไว้ในอ้อมแขนของเขารักข้าตลอดไปดูแลข้าอยู่เคียงข้างข้าไม่ทิ้งข้าไปไหนทำให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอมีลูกให้กับข้าเป็นขยงเป็นภรรยาของข้าตลอดไปเป็นแม่ให้ลูกของข้าเสมอไปข้าทุ่มเทเพื่อเจ้าแค่ความเจ็บปวดชา ว่าขณะแต่เจ้าจะอยู่ต่อไปเพื่อข้าตลอดชีวิตที่เหลือของเจ้าเจ้าคิดว่าแบบนี้ยังไม่คุ้มค่ากับข้าอีกหรือข้าคิดว่ามันคุ้มมากในความเป็นจริงข้ายังได้กำไรอีกด้วย อินจูซิวหลัวถมตัวเข้าสู่อุ้มของเย่อินจูอย่างเต็มรักน้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้งหัวใจของนางถูกปกคลุมด้วยความอบอุ่นอันอ่อนโยนของเย่อินจูความเจ็บปวดรวดร้าวก็ค่อยๆหลุดออกไปนางถึงขั้นอยากจะเอาตัวนางเองหลอมละลายเข้าไปในร่างของเย่อินจูตลอดการแนบสนิทกับเขาแล้วกระซิบว่ารักเจ้าตลอดไปดูแลเจ้าไม่ทิ้งเจ้าแน่นอนจะทำให้ตัวเองแข็งแรงอยู่เสมอจะแก่ตัวไปพร้อมกับเจ้ามีลูกให้กับเจ้าเป็นโขยงอเป็นภรรยาของเจ้าตลอดไปเป็นแม่ของลูกๆเสมอเย่อินจูยิ้มเล็กยิ้มน้อยแล้วสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในหัตถ์ วใจของซิวหลัวจับร่างเล็กๆของนางให้ยืนขึ้นอย่างช้าๆทำให้นางเข้าใกล้ตัวเขายิ่งขึ้นแววในดวงตาอ่อนโยนมากขึ้นเขารู้ว่าซิวหลัวยอมรับคำพูดของตัวเขาเองใช่แล้วยังมีอะไรที่คุ้มค่ากว่านี้อีกไหมล่ะอันที่จริงต่อให้ในตอนนั้นสิ่งที่ต้องจ่ายออกไปเป็นชีวิตของเขาแล้วจะเป็นอย่างไร เพียงแค่เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในผลลัพธ์ของการเดิมพันเท่านั้นเองณเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์อ้าวลี่เหวยลาและเย่อินจูนั่งตรงข้ามกันสายตาของทั้งสองคนมองหน้ากันเป็นเวลานานโดยไม่เอ่ยปากแม้จะผ่านไปเพียง7 วันแต่อ้าวลีณเหวยลาดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเขาในวัยเพียง20กว่าเท่านั้นแต่มีผมหงอกบนหัวเสียแล้วในดวงตาที่เดิมทีลึกล้ำถูกปกคลุมด้วยสีเลือดเขาไม่ได้นอนหลับเป็นเวลา7 วัน 7 คืนแล้วในช่วง7 วันนี้เขามักจะอยู่กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บตลอดเวลาพยายามอย่างที่สุดที่จะรักษาผู้บาดเจ็บทุกคนเขาใช้งานจนตัวเองเป็นอัมพาตทำให้เขาไม่รู้สึกว่างเปล่าเพราะญาติพี่น้องตายจากไปและไม่ให้ตนเองมีเวลาเสียใจอ้าวลี่เหวยลาในเวลานี้มีจิตใจที่ตึงเครียดและอาจเป็นไปได้ที่จะแตกสลายได้ตลอดเวลาดังนั้นเมื่อเย่อินจู และซิวหลัวกลับไปถึงเมืองแสงศักดิ์หลังจากที่เห็นอ้าวลี่เหวยลาจึงให้ทุกคนแยกย้ายแล้วพาเขาไปที่ห้องอันเงียบสงบนี้พี่ใหญ่ลดความเสียใจลงบ้างเย่อินจูถอนหายใจเขารู้ว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็นตัวเขาเองบางทีอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากับอ้าวลี่เหวยลาในตอนนี้อ้าวลี่เหวยลาไม่ได้ร้องไห้บนใบหน้าเผยให้เห็นความขมขื่นจางๆลดความเสียใจลงหรือ ข้าไม่ได้เศร้าและเจ็บปวดตั้งแต่วันที่ข้าเกิดมาทุกคนต่างพูดว่าข้าคาบช้อนเงินช้อนทองออกมาข้าเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวคูคุณเป็นหลานชายสายตรงของโลก แห่งมิลานมาตินีแม้ข้าจะถูกจัดอันดับไว้หลังพี่ใหญ่สองคนแต่สติปัญญาและความสามารถของข้าเป็นที่ยอมรับของทุกคนในตระกูลเร็วมากแม้แต่พี่ใหญ่ทั้งสองก็ดูแลข้าทุกอย่างไม่ได้แข่งขันกับข้าเลยแม้แต่น้อยทุกคนล้วนคิดว่าข้าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวคนต่อไปของตระกูลคูคุณแต่ว่าเจ้ารู้หรือไม่ เกิดในครอบครัวใหญ่ของตระกูลคูคุณเช่นนี้สิ่งที่ข้าชื่นชอบที่สุดไม่ใช่สถานะของครอบครัวหรือพลังอันเกรียงไกรสิ่งที่ข้าชอบที่สุดคือความรู้สึกอบอุ่นของครอบครัวเมื่อทุกคนอยู่ด้วยกันทั้งคุณปู่ทั้งสองคุณย่าคุณ พ่อคุณแม่พี่ชายสองคนยังมีน้องสาวอีกเมื่อเราอยู่ด้วยกันจะเป็นวันที่ข้ามีความสุขที่สุดเสมอ17 ปีก่อนสมาชิกในครอบครัวขาดไป2 คนคุณพ่อซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของคุณปู่เสียชีวิตด้วยกันกับคุณแม่ในสมรภูมิของที่ร้างทางเหนือสุดในเวลานั้นทั้งครอบครัวเศร้าสลดคุณปู่ก็กลับไปที่เมืองมิลานจากแนวหน้าฝ่าบาทออกจากเมืองมาต้อนรับด้วยตนเองคุณปู่ไม่ได้ร้องไห้ข้าก็ไม่เห็นอารมณ์โศกเศร้าออกจากเขาเลยสักนิดเมื่อกลับถึงบ้านคุณปู่เห็นพวกเราร้องไห้จึงตีพวกเราทีละคนเขาบอกพวกเราว่าคุณพ่อเป็นความ ภาคภูมิใจของเขาคุณพ่อจงรักภักดีต่อจักรวรรดินั่นเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดตระกูลคูคุณไม่มีผู้ชายร้องไห้ในตอนนั้นข้ากลัวมากพี่ชายและน้องสาวก็กลัวเหมือนกันในเวลานั้นพวกเรายังเล็กมากแต่ข้าแอบเกลียดคุณปู่อยู่ในใจเพราะคุณปู่พาพ่อแม่ไปสนามรบไม่เช่นนั้นพวกเขาก็จะไม่ตายแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันความเกลียดชังของข้าก็หายไปหลังจากกลับถึงบ้านคุณปู่ไม่ได้ออกมาจากห้องเป็นเวลา3 วันเต็มไม่ดื่มน้ำสักอึกและไม่กินอาหารด้วย3 วันต่อมาเมื่อเขาเดินออกมาจากห้องผมสั้นสีทองดั้งเดิมกลายเป็นสีขอ ฮาวัตหิมะตอนนั้นแม้ข้าจะยังเล็กมากแต่ข้ารู้ว่าความโศกเศร้าในหัวใจของคุณปู่หนักอึ้งกว่าพวกเราแต่ละคนสูญเสียลูกชายยามแก่เฒ่าลูกชายเพียงคนเดนนีเยาวมาตายเสียอย่างนี้แล้วเขาจะไม่ทนทุกข์ได้อย่างไรล่ะ คุณปู่ยังไม่ร้องไห้ยังไม่แสดงอารมณ์ของความเศร้าสร้อยเอวของเขาค่อนข้างตรงไหล่ของเขายังคงมั่นคงและกว้างมากเขาไปแล้วกลับไปอยู่ท่ามกลางเหล่านักรบของกองทัพภาคเหนือใหม่อีกครั้งเมื่อกลับถึงเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์ในเวลานั้นข้าก็นึกขึ้นได้ว่าเกียรติยศของตระกูลคูคุณคาดไม่ถึงว่าจะแลกมาด้วยอย่างนี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครอบครัวหนาวเย็นขึ้นมากเพราะขาดญาติสนิทไป2 คนข้าเริ่มทุ่มเทอย่างหนักเพื่อฝึกฝนวรยุทธ์พยายามศึกษาตำราพิชัยสงครามเจ้ารู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะข้าหวังว่าข้าจะได้เข้าสู่สนามรบโดยเร็วที่สุดพ่อและแม่ตายไปแล้วข้าจะไม่สูญเสียคุณปู่ไปอีกเด็ดขาดข้าหวังว่าตนเองจะทำสำเร็จในเร็วๆนี้เข้ารับตำแหน่งแทนคุณปู่ในสนามรบข้าไม่ต้องการเห็นญาติคนใดคนหนึ่งจากข้าไปอีกอ้าวลี่เหวยลาหัวเราะแต่เขาหัวเราะยังน่าเกลียดกว่าร้องไห้เสียอีกเยอะอินจูไม่ได้พูดอะไรเลยเพียงแต่ฟังเขาระบาย ความในใจอย่างเงียบเชียบแต่ดวงตาของเขาค่อยๆกลายเป็นสีแดงความพยายามของข้าไม่ไร้ประโยชน์ในไม่ช้าข้ากลายเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดของโรงเรียนอัศวินเวทมนต์มิลานไม่ว่าในด้านวรยุทธ์หรือด้านพลังเวทไม่มีใครเทียบข้าได้ชีวิตของข้าราบรื่นจนข้ามาเจอเจ้าตั้งแต่นั้นมาวิถีชีวิตของข้าก็เปลี่ยนไปเราต่อสู้ด้วยกันและเติบโตไปด้วยกันแม้จะไม่อาจเทียบกับอัจฉริยะอย่างเจ้าได้แต่ข้าก็มาถึงระดับม่วงในวัย20กว่านี้คือสิ่งที่ข้าไม่เคยคิดถึงมาก่อนแต่ในตอนนั้นคุณปู่ก็ขับข้าออกจากครอบครัวไปในเวลาน นี้อารมณ์ของอ้าวลี่เหวยลาดูตื่นเต้นมากเสียงของเขาถึงขั้นสำลักเล็กน้อยดวงตาทั้งคู่เป็นสีแดงฉานมือทั้งสองข้างก็กำแน่น